สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาอีกองค์หนึ่งต่อเนื่องจากองค์ที่แล้วเนาะนะครับผมองค์ที่แล้วกระจิ้วเดียวเล็กนิดเดียวนะครับผมแต่องค์นี้ องค์จะใหญ่หน่อยนะครับผม ครับได้น้ำได้เนื้อครับนะครับและองค์นี้นะครับผมอยากจะให้ท่านที่เล่นเครื่องรางนะครับเล่นแบบเป็นแบบเครื่องรางนะครับผม เข้ามาดูครับเผื่อผมหลุดได้เผื่อผมอาจจะหลุดหรือพลาดไปได้นะครับหลุดให้ท่านง่ายๆได้นะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครเก่งทั้งหมดนะครับผมนะครับได้แต่สันนิษฐานและอนุมานตามลักษณะที่เราเล่นสะสมมา ที่ผมบอกว่าอาจจะหลุดได้นะครับอาจจะหลุดให้ท่านได้หรือว่า พลาดให้ท่านได้นะครับผมท่านที่เล่นเครื่องรางเก่งๆเนาะนะครับผมครับสิ่งที่ผมจะพูดก็หมายความว่าองค์นี้นะครับผม นะครับ ผมดูเป็นเนื้อกระดูกช้างนะครับผมดูเป็นเนื้อกระดูกช้างแกะนะครับผม แต่นะครับผมแต่หากเป็นนะครับผมพลาดหรือหลุดไปก็คือองค์นี้เกิดเป็นงาแกะ นะครับซึ่งบางคนอาจจะสายตาไม่เหมือนกันเนาะนะครับการดูการอะไรนะในลักษณะของผู้เล่นผู้สะสมเนาะนะครับผมดูแล้วอาจจะแตกต่างกันได้นะครับเปรียบเทียบกันแล้วอาจจะเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นงาเลยเหมือนเป็นงาเหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนั่นแหละครับที่ผมบอกว่า ผมอาจจะหลุดได้นะครับเพราะฉะนั้น ลองจับตาดูให้ดีๆองค์นี้นะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังก่อนองค์นี้มีจานครับ นะครับองค์นี้มีจานนะครับ ตรงนี้นะครับผมจานคำว่า จานพระเจ้าห้าพระองค์นะครับก็คือนะโมพุทธายะนะเพราะถ้าผมเรียกไม่ผิดนะแต่เป็นยันคล้ายๆตัวพุทธซ้อนนะยันอย่างเงี้ยวงกลมขึ้นมาแล้วก็ปัดขึ้นมานะครับผมนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะโอเคนะครับผมมีจานด้วยนะครับ องค์นี้ผมสันนิษฐานนะครับว่าเป็นพระถ้าไม่ทางล้านนานะครับผมไม่ทางเหนือก็ต้องเป็นสายอีสานแน่นอนที่ผมยังเคยบอกเกริ่นไว้ว่าน่าจะเป็นของอาจารย์ฟั่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมนะครับได้แต่อนุมานว่า คาดเดาว่าน่าจะเป็นของอาจารย์ฟั่นเพราะว่าลักษณะคล้ายๆการแกะการอะไรคล้ายๆกันแล้วก็เป็นพระสมเด็จแบบพิมพ์คล้ายๆลักษณะทรงเครื่องนะครับผมที่ผมบอกว่าหลุดเนี่ยก็คือหลุดหมายความว่า องค์นี้นะครับผมถ้าหลุดเป็นงาแกะไปก็ ท่านที่ได้ไปก็สบายเลยเพราะว่าถ้าเป็นงาแกะองค์นี้เป็นหมื่นแน่นอนครับนะครับผมเป็นหมื่นแน่นอนนะครับอยู่ในยุคกลางเก่ากลางใหม่กลางเก่ากลางใหม่ผมว่าที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือ ประมาณยุคประมาณหลัง 2,500 นิดหนึ่งก็คือประมาณไม่เกิน1กว่านะครับหรือประมาณ 2,500 หรือประมาณ0กว่านะครับโดยประมาณถัวเฉลี่ยอันนี้ไม่พลาดแน่นะครับเพราะว่า ลักษณะของกระดูกชิ้นนี้นะครับที่แกะเป็นสมเด็จทรงเครื่องนะครับดูนะครับสมเด็จทรงเครื่องแบบนี้เห็นไหมครับนะครับ ผมสันนิษฐานว่าจะเป็นของทางอีสานหรือเป็นของล้านนาเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำนานแน่นอนต่อให้เป็นกระดูกแกะนะครับหรือเป็นงาช้างก็ดีถ้าเป็นงาช้างนะครับองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เกินกำหนดที่ทางการเขากำหนดไว้นะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าทางการเขากำหนดไว้ไม่เกินครึ่งกิโลโดยประมาณนะครับไม่เกินครึ่งกิโลครอบครองได้ในแต่ละ1ชิ้นนะครับผมและว่าห้ามชิ้นละ ไม่เกินครึ่งกิโลอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือประมาณสัก5ขีด นะครับ5ขีดก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับผมไม่เกินกำหนดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครได้ก่อนเก็บก่อนก็สบายไปนะครับแต่องค์นี้ถ้าเป็นกระดูกแกะยิ่งไม่ต้องคิดถึงครับสบายสบายเป็นกระดูกช้างนะครับเป็นกระดูกแกะจากกรามช้างหรือกระดูกช้างแกะไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผมสบายสบายนะครับผมเพราะว่าเข้าไปศึกษาเข้าไปดูในข้อกฎหมายมาแล้ว ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาใดๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับอ่ะเรื่องนั้นตัดออกไปละเรื่องทางด้าน ที่ผมว่านี้ที่พูดนี่ทางด้านกฎหมายหรือว่าทางที่ทางการเขากำหนดไว้ก็ตัดออกไปนะครับ อ่ะผมมาวัดให้ก่อนนะวัดให้ก่อนพระองค์นี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.8 เซนติเมตรนะครับและความยาวหรือความสูงนะครับอยู่ที่ 4.2 เซนติเมตรแหมเอาไปเลี่ยมนี่สวยมากผมบอกให้เลยเอาไปเลี่ยมสวยมากๆสวยแบบชนิดแบบ ไม่มีที่ติดีกว่านะเรียกว่าหมดสิทธิ์ติเลยสวยมากๆนะครับ ทีนี้ เรามาคิดกันว่าไอ้ที่ไหนเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลอกไปก่อนเลยนะครับไม่สำคัญที่ละอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่าชุดพวกนี้นะครับอย่างเช่นเครื่องรางต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถือเป็นเครื่องรางยังได้เลยเอามาขึ้นคอได้เป็นพระสมเด็จได้เลยนะครับถึงจะแกะจากกระดูกกรามช้างหรือกระดูกช้างหรือถ้าผมหลุดผมผิดผมพลาดไปกลายเป็นงาคุณสบายเลยครับนะครับองค์นี้ใครได้ไปก่อนก็สบายเลยเพราะว่าถ้าเป็นงาช้างเป็นหมื่นแน่องค์นี้นะครับ ในขณะที่ ตัดเรื่องปัญหากฎหมายออกไปเพราะว่าไม่เข้าข่ายแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจเนาะ อ่ะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับผม ใครดูรู้ดูเป็นดูชอบปุ๊บเนี่ยนะครับรีบนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ไม่ถึงหมื่นนะครับเอากลางๆเอาแบบระดับกลางๆเอาได้ เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูแล้วท่านจะพิจารณาว่าไอ้อันนี้กระดูกหรืองา ดีไหมนะครับผมเพราะว่าผมเก็บเก่ามาเนี่ยบางทีผมก็พลาดได้นะครับโอเคผมเปิดให้เท่ากับองค์เล็กเมื่อกี้นี้เลยเอาไป 4,500 แล้วท่านเลือกเอาองค์เล็กตะกี้เนี่ยที่ผมอนุมานว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อหลุนเก้ายอดองค์เล็กนะครับที่เป็นพิมพ์ปางประจำวันศุกร์หรือเป็นพิมพ์พนมมือในซุ้มประตูนะครับแต่องค์นี้เอาไปเท่ากัน 4,500 บาทนะครับ section ต่อไปอาจจะไม่มีด้วยนะเรารู้สึกเสียดายไงเก็บเพราะว่าต่อไปเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่า พระชุดนี้ถ้าผมเอามาลงอีกรอบหนึ่งเป็นหมื่นแน่ หรือไม่ก็เก็บเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าต่อไปน่ะสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเครื่องรางเหล่านี้เล่นเป็นวินเทจครับเล่นเป็นของเก่าเล่นเป็นของโบราณเล่นเป็นวินเทจนะครับแล้วต่อไปจะหายากมากๆเพราะว่าจะสร้างใหม่ก็ไม่ได้ นะครับตามกำหนดกฎเกณฑ์ของทางราชการเขาไม่ให้สร้างงาชิ้นใหญ่ๆหรือเอางาหรือว่าเอางามาทำใหม่ห้ามแล้วนะครับถ้าใครอยู่เก่าก่อนก็อยู่เก่าไปนะครับที่มาที่ไปถ้าเป็นรูปพระเครื่องหรือเป็นพระก็ไม่มีปัญหา นะครับผม โอเคเป็นนั้นเข้าใจนะครับผมแต่ของใหม่หมดสิทธิ์เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะเป็นในของเก่าและใครมีเก็บก่อนเก็บเก่าก่อนก็สบายครับนะครับก็สบายไปเลยนะครับผมเล่นเป็นหมื่นเป็นแสนแน่ๆต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นแนะนำองค์นี้สวยนะดูนะครับ เนี่ยเขาเรียกสมเด็จแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ มี2อย่างแหละไม่อีสานก็ทางล้านนาก็ทางเหนือมี2อย่างนะครับมีจานหลังตัวนะโมพุทธยะหรือยันตัวคล้ายๆตัวมะพุทธซ้อนนะ คล้ายๆตัวมะพุทธซ้อนคล้ายๆอย่างนั้นเลยเดี๋ยวผมพลิกให้ดูนะ อ่ะผมเปิดไปแล้วนะใครรีบเอาได้เอานะครับผมบอกให้เลยต่อไปจะเป็นตำนานและต่อไปเนี่ยเล่นเป็นวินเทจผมบอกให้เลยเล่นเป็นของโบราณได้เลยนะครับผมซึ่งหายากมากๆต่อไปในอนาคตข้างหน้าอีก ไม่ต้องมากนะผมว่าอีก10ปี20ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็ว่าเริ่มหายากแล้วเริ่มกลายเป็นหมื่นเป็นแสนกันแล้วอะนะครับผม ดูอย่างหลวงพ่อเดิมครับองค์นิดเดียวยังเล่นเป็นหมื่นเป็นแสนไปแล้วครับนะครับแล้วอย่างอื่นก็จะต้องตามมาติดๆแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อไหร่ที่ขึ้นหลักล้านหรือหลักหลายๆแสน ชุดต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกระดูกแกะ งาแกะ ต่างๆเลยนะครับหรือแม้แต่ไม้แกะในวันข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะแพงมากเพราะว่าเขาห้ามตัดไม้ทำลายป่าอยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่มีละก็จะไม่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะอ่ะมาครับ 4,500 บาทนะครับรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆแหมองค์นี้ได้ใหญ่นะได้ตั้งหูคูณ 2.8 นะกว้าง 2.8 คูณ 4.2 เซนติเมตรลองวัดกับกระดาษดูนะครับโอ้โหเอาไปใส่ ต่อให้เลี่ยมแค่ตลับพุกนะเลี่ยมสแตนเลสตลับพุกเนี่ยหรือเลี่ยมเงินนะครับหรือไปเลี่ยมทองเนี่ยโอ้โหแต่ทองไม่ไหวนะทองแพงนะเอาแค่เงินก็พอแล้วเงินก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 แล้วอ่ะผมว่านะไม่ต่ำกว่าร่วม 2-3 พันนะแต่สวยขึ้นมาแล้วสวยแน่ๆพุทธคุณไม่ต้องห่วงเลยครับหายห่วงเลยครับวัสดุอาถรรพ์อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรืองาก็ช่างนะครับยังไงก็แรงครับยังไงก็ดีแน่งูเงี้ยเขี้ยวขอเอ่ยกันหมากัดด้วยนะเขาว่านะ จริงๆนะอันนี้ไม่ใช่เป็นการพูดเล่นคุยเล่นนะครับผมเก็บได้เก็บครับแนะนำไปเลยนะตอนนี้ 4,500 บาทเอาได้เอาครับเก็บได้เก็บผมมีอันเนี้ยก็อีกชิ้นเดียวเท่านั้นเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าลงทันเดี๋ยวจะลงอีกชิ้นหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมเป็นให้เข้าใจเนาะถ้าไม่ทันก็เป็นพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมท่านที่เป็น FC อยู่แล้วก็กดติดตามไว้กดติดตามไว้นะครับผมนะครับจะได้ไม่พลาดอะไรที่ผมลงอะไรใหม่ๆนะครับผมนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจเนาะ 4,500 บาทนะครับรวมส่ง EMS หรือ Kerry ให้ด่วนๆขออนุญาตเช่นเคยๆนะครับผมขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนนะครับข้อสำคัญต้องเชื่อมือเชื่อใจในช่องแบ่งกันเก็บครับเชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่นะครับ ID Line แอดไลน์เข้ามาก่อนแล้วก็ส่งมาที่ ID Line นะครับผมหมายเลข 0846786958 ย้ำครับ ID Line หมายเลข 0846786958 เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนและต้องเชื่อมือเชื่อใจนะครับผมแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ ID Line หมายเลข 0846786958 ครับโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะมาครับมาดูเนื้อหากันครับผมขยายก่อนดีกว่า ปืด เนี่ยดูครับสวยไหมครับ ความเก่าเขาบ่งบอกเลยครับว่า ประมาณหลังปี 2500 นิดหน่อยหรืออาจจะก่อน2ปี ปี 2500 นิดๆนะครับผม นะครับอาจจะไม่ถึงกับหลวงพ่อเดิมนะครับอาจจะเป็นน้องๆแต่ใครจะรู้ครับบางท่านก็เอาไปขายเป็นหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อเดิมองค์ที่เป็นแกะขาวๆก็มีนะไม่ใช่ว่าแกะจะต้องฉ่ำตลอดไม่ใช่นะครับแต่องค์เนี้ย ผมดูคล้ายงามากนะแต่อาจจะเป็นกระดูกได้นะผมพลิกให้ดูข้างหลังก่อนดีกว่านะครับบางทีท่านจะอาจพิจารณาได้เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับแล้วดูนะครับตัวจานครับเดี๋ยวผมขยายตัวจานหน่อยปืดหน่อย นะ นี่ครับ นี่ครับเห็นตัวจานไหมครับ มีจานด้วยครับคล้ายๆตัว พระเจ้าห้าพระองค์จานพระเจ้าห้าพระองค์คือตัวกลางเป็นตัวมะนะครับคล้ายๆตัวมะนะมะพะทะนะมะพะทะ หรือมะอาอุ ผมจะเรียกยังไงดีคล้ายๆยันพระเจ้าห้าพระองค์อ่ะก็ต้องมีห้านะมันนี่ผมนับได้3ได้4เองโอเคเราก็ไม่แข็งแรงเรื่องจานนะเนาะเรื่องยันนะต้องกราบขออภัยมาครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู เนื้อหา